ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ trailer ที่เพื่อนๆกำลังจะได้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือ trailer ของภาพยนตร์นะครับ ในปี 2015 นี้เองนะครับ ที่มีชื่อว่า Poltergeist นะครับ ซึ่งเป็นภาครีเมคมาจาก Poltergeist ในปี 1982 นะครับ แต่ว่าผมทำการปรับสีนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ไม่โดนลิขสิทธิ์ และถ้าหากว่าใครที่อยู่กับ channel ผมมานานแล้วนะครับ ก็น่าจะ จำได้นะว่าผมเคยพูดถึง หนังเรื่องนี้มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะไม่พูดถึงหนังเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเวลาที่ผมได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนนะ มักจะมีคำถามครับว่าทำไมผีของต่างประเทศเนี่ยมักจะ ทำไฟติดดับๆมักจะโยนของไปมานะครับ ในขณะที่ผีของไทยเนี่ยมักจะ มีกลิ่นเหม็นเน่านะครับ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่ามีเสียงดังเป็นเสียงเท้าเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันถึงจะต้องแบ่งสัญชาติด้วยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นเนี่ยสำหรับคราวนี้ครับเราจะมาดูกันว่า ผีหรือว่าปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เราเรียกกันว่า Poltergeist เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ตัวของภาษาก่อนนะครับ Poltergeist เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับคำว่า Polter เนี่ยหมายถึงnoisy ในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งก็คือส่งเสียงดังหรือว่าทำให้เกิดความรำคาญนะครับ แล้วคำว่า Geist นะครับก็คือคำว่า ghost นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือผีนะครับ เพราะงั้นเนี่ย Poltergeist ครับจึงแปลว่าผีที่ทำให้เกิดเสียงดัง หรือว่าผีที่ทำให้เกิดความรำคาญ ทีนี้ครับวิญญาณเหล่านี้เนี่ยก็จะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เช่นทำการขยับของนะครับ ซึ่งเรามักจะเห็นในหนังต่างประเทศนะครับทำให้ไฟกระพริบนะครับ เพราะว่าวิญญาณกับเรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการมีเสียงเดินนะครับ อันนี้เนี่ยในผีไทยเราจะได้ยินกันบ่อยนะครับ มีเสียงฝีเท้านะครับ หรือว่ามีกลิ่นเหม็นนะครับ หรือว่ามีกลิ่นอะไรที่แปลกประหลาดออกมานะครับ ถ้าเป็นในไทยเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นเน่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกลิ่นน้ำอบนะครับ ซึ่งก็เข้าข่าย Poltergeist ทั้งนั้น แต่ถึงแม้ว่า Poltergeist เนี่ยจะเป็นลักษณะหนึ่งของการหลอกหลอนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกการเกิด Poltergeist นั้นจะมาจากวิญญาณที่ไม่ดีนะครับ บางครั้งวิญญาณนั้นอาจจะแค่ขี้เล่นหรืออาจจะอยากติดต่อกับเรานะครับ ซึ่งไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการ Poltergeist นั้นจะไม่น่ากลัวนะครับ มันจะมีการสามารถเกิด Poltergeist ได้โดยที่ไม่ใช่ฝีมือของวิญญาณมนุษย์ที่ตายไปแล้วนะครับ แต่ว่า อาจจะเกิดจากปีศาจก็ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้า Poltergeist เกิดจากฝีมือของปีศาจนะครับ ย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนกับ Poltergeist แบบวิญญาณทั่วไปที่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแกล้งเล่นนะครับ แต่ว่าทีนี้ครับจะรู้ได้ยังไงว่า Poltergeist ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากวิญญาณทั่วไปหรือว่าเกิดขึ้นจากผีปีศาจนะครับ สิ่งหนึ่งที่สามารถแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนมากนะครับก็คือ Poltergeist ที่เกิดจากวิญญาณโดยทั่วไปนะครับจะไม่มีการโจมตีมนุษย์โดยตรงนะครับก็คือจะไม่มีการผลักมนุษย์หรือว่าการ หาอะไรมากระแทกใส่คนนะครับอาจจะเป็นเก้าอี้ลอยขึ้นมาเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบของปีศาจจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับจะเป็นการโจมตีแบบเจาะจงเลย ซึ่งเชื่อกันว่าเหตุผลที่ผีปีศาจที่ทำ Poltergeist นี้เนี่ยตั้งใจโจมตีใส่คนนะครับก็เพราะว่าเขาตั้งใจให้มนุษย์เนี่ยอ่อนแอลงหรือว่าตั้งใจโจมตีจุดอ่อนนั่นเอง ทีนี้ครับก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะครับผมจะขอพูดถึง10สัญญาณนะครับที่ทำให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเกิด Poltergeist ขึ้นกับเราแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับข้อที่1นะครับก็คือมีเสียงดังที่อธิบายไม่ได้นะครับเช่นอาจจะเป็นเสียงเคาะประตูเสียงทุบประตูอย่างดังนะครับหรือว่าเสียงเดินต่างๆที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับพวกนี้เนี่ยถือว่าใช่ทั้งนั้น2ครับก็คือของที่อยู่ในที่ของมันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนที่โดยที่ไม่ได้มีใครไปแตะต้องมัน ข้อ2เมื่อกี้นี้นะครับอาจจะเป็นการลืมของเราเองนะครับอาจจะเผลอหยิบมาแล้วก็เอาไปวางไว้ที่อื่นโดยที่ไม่ทันได้จำหรือว่ามัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่นะครับแต่ข้อที่3นี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับข้อที่3คือสิ่งของขยับเปลี่ยนที่ได้นะครับเปลี่ยนที่ในที่นี้คือเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับว่าเก้าอี้เนี่ยมันลอยขึ้นมาได้หรือว่าเก้าอี้จากที่นึงเนี่ยถูกเลื่อนไปอีกที่นึงโดยที่ไม่มีใครไปแตะต้องมัน ข้อที่4ครับเป็นเรื่องของพลังงานนะครับอาจจะเป็นแบบในคลิปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือมือถือมีปัญหานะครับหรือว่าอยู่ๆไฟเข้ากระพริบนะครับแต่สิ่งที่คิดว่าเห็นได้ชัดมากนะครับจะเป็นพวกแบบ อาจจะเป็นนาฬิกาเก่าๆนะครับที่ไม่ได้วิ่งมานานแล้วนะแล้วอยู่ๆมันเกิดจะใช้ได้ขึ้นมาเป็นไปได้ว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างไปกระตุ้นมันครับ ข้อที่5ครับอันนี้เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับเรื่องสยองขวัญในไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสัตว์อื่นๆครับที่มีปฏิกิริยาก่อนหน้าเรานะครับเช่นหมาหอนนะครับซึ่งเขาเชื่อกันว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันกลัวนะครับหรือว่าอาจจะ มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับอะไรบางอย่างที่มันมองเห็นแต่ว่าเรามองไม่เห็น6ครับคือรู้สึกเหมือนมีใครมาแตะเนื้อต้องตัวเรานะครับโดยที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีใครมาอยู่ใกล้เราในระยะนั้นหรือว่าไม่ได้มีใครมาสัมผัสเราจริงๆนะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็นลักษณะของทั้ง Poltergeist แบบของวิญญาณทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นในแบบของผีปีศาจด้วยมีโอกาสทั้งสองทาง7ครับอาจจะมาให้เห็นเป็นเงานะครับอาจจะเป็นเงาแปลกๆที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับหรือว่าการมองเห็นอะไรที่หางตาก็นับด้วยเช่นกัน ข้อที่8ครับคือเรื่องของการได้กลิ่นนะครับอย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปนะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องของกลิ่นเหม็นเน่านะครับโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับหรือว่าอาจจะได้กลิ่นน้ำอบนะครับ อย่างไม่มีสาเหตุพวกนี้ก็ใช่เช่นกัน ข้อที่ 9 ครับ อันนี้เนี่ยออกไปทางผีปีศาจนะครับ นั่นก็คือมีรอยบาดแผลหรือว่ารอยฟกช้ำอยู่ที่ตัวโดยไม่มีสาเหตุนะครับ เช่นอาจจะมีรอยข่วนอยู่ตามตัวในตอนที่เราตื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของผีปีศาจนั่นแหละ และข้อที่ 10 ครับ ข้อสุดท้ายครับ ชัดเจนที่สุดก็คือมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับ ซึ่งมีโอกาสเกิดได้ทั้งกับวิญญาณทั่วไปแล้วก็ผีปีศาจนะครับ ครบทั้ง 10 ข้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเกิดสัญญาณพวกนี้ขึ้นมาก็ระวังตัวกันด้วยก็แล้วกัน แต่ยังไงซะถ้าเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมากับตัวเรานะครับ ก็ยังไม่อยากให้สรุปว่าเป็นเรื่องของวิญญาณในพวกนี้นะ เพราะว่า ในบางครั้งเนี่ยความกลัวก็เล่นตลกกับจิตใจของเราได้เช่นกันนะครับ อาจจะเกิดขึ้นจากความกลัวของเราเองนะครับ แต่มันมีผลงานวิจัยที่บอกเอาไว้ว่า Poltergeist นี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นและอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังมากที่สุดนะครับ สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยยังคงเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ในช่วงที่จิตใจสามารถสื่อสารกับพลังงานได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งนั่นรวมไปถึงเด็กๆด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ถ้าใครอยู่ในข่ายนี้ ก็ระวังเป็นพิเศษกันแล้วกัน แต่ยังไงก็อย่ากลัวจนเกินเหตุนะครับ แล้วก็ถือว่าผมบอกไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครสนใจเนาะ จบนะครับ ฝากสปอนเซอร์ทั้ง2เจ้าด้วยนะครับ ทางร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กดแชร์บ้างซื้อบ้างนะครับ Subscribe ได้จะดีมากนะ เพราะว่าจะยังมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกมากมายเนาะ แล้วก็ถ้าแบบว่าใครสนใจจะ สนใจเรื่องอะไรอีกนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับ หรือใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะ ผมกลับมาอ่านแน่นอนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่แวะผ่านมาก็อย่าลืมอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อว่าจะมีข้อมูลดีๆที่สนใจกัน สำหรับตอนนี้ก็ขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ